เด็กๆคะกิจกรรมต่อไปเป็นกิจกรรม ศิลปะสร้างสรรค์ วันนี้คุณครูมีหัวข้อมาให้เด็กทำก็คือ ให้เด็กๆวาดรูปทรงที่ตัวเองชอบ สมมติคุณครูชอบรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าอ่ะคุณครูจะวาดสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ นี่ จะมีด้านยาวกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะเด็กๆ อืม คุณครูวาดรูปชอบรูปนี้ เมื่อเด็กๆวาดเสร็จแล้วเด็กๆสามารถต่อเติมภาพที่ตัวเองวาดได้นะคะ คุณครูจะทำเป็น อ่า เป็นบ้านคุณครูชอบบ้าน อ่าคุณครูจะต่อขึ้นไป บ้านก็ต้องมีหลังคาอย่างนี้ ขึ้นมา อันนี้คือการคุณครูวาด คุณครูชอบแบบนี้นะคะ ชอบสี่เหลี่ยมผืนผ้า และเด็กสามารถต่อเติมจากภาพที่ตัวเองวาดได้นะคะ แล้วก็จะระบายสีกัน อ่าคุณครูวาดเสร็จแล้วเป็นรูปบ้านนะคะ เด็กๆ ให้เด็กทุกคนไปลองทำกับผู้ปกครองดูนะคะ ขอบคุณค่ะ